สวัสดีครับวันนี้รายการใครใครก็เข้าครัวพบกับใหม่นะครับวันนี้ใหม่มีเมนูขนมไทยนะครับโบราณง่ายๆมาสาธิตนะครับเรียกว่าขนมข้าวตอกตั้งนะครับซึ่งข้าวตอกตั้งสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรของใหม่เองนะครับตอนที่ใหม่เป็นอาจารย์พิเศษที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะครับสำหรับสอนวิชาขนมไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าครับเดี๋ยวเราไปดูอัตราส่วนผสมเลยนะครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างในการทำข้าวตอกตั้งครับ สำหรับส่วนผสมนะครับก็มีประกอบไปด้วยน้ำลอยดอกมะลินะครับแล้วก็มีข้าวตอกบดหยาบนะครับซึ่งใหม่บดมาแล้วข้าวตอกบดละเอียดก็เช่นกันครับมะพร้าวขูดขาวครับน้ำตาลปี๊บอย่างดีน้ำตาลทรายแล้วก็แบะแซหรือกลูโคสไซรัปนะครับสำหรับอัตราส่วนผสมสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot ที วี ครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับของการทำข้าวตอกตั้งนะครับก็คือเรานำน้ำลอยดอกมะลินะครับลงไปในกระทะทองนะครับแล้วก็ผสมด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ ส่วนผสมทั้งสามอย่างนี้เนี่ยให้เราคนส่วนผสมให้ละลายนะครับเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะครับ ในระหว่างที่ใหม่ทำให้ส่วนผสมละลายนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับขั้นตอนต่อไปของการทำข้าวตอกตั้งครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับของการทำข้าวตอกตั้งนะครับก็คือว่าเมื่อส่วนผสมที่เป็นของเหลวของเราเนี่ยละลายเข้ากันแล้วนะครับแล้วก็เริ่มเดือดให้เรานะครับใส่มะพร้าวขูดขาวลงไปนะครับ เมื่อมะพร้าวขูดขาวเนี่ยเริ่มดูดตัวน้ำเชื่อมหมดแล้วนะครับให้ตามด้วยข้าวตอกบดหยาบนะครับ เมนูข้าวตอกตั้งนี่นะครับมันเป็นเหมือนคล้ายๆภูมิปัญญาไทยโบราณนะครับที่เรานำ ข้าวข้าวเปลือกนะครับไปคั่วนะครับจนมันแตกตัวคล้ายกับเหมือนการที่เรากินข้าวโพดคั่วการทำข้าวโพดคั่วนั่นเองนะครับ เมื่อส่วนผสมนะครับเริ่มเข้ากันแล้วนะครับ ให้เราใส่นะครับกลูโคสไซรัปหรือที่เรียกว่าแบะแซนะครับวิธีการ หยิบแบะแซง่ายคือว่าให้เอามือนะครับจุ่มน้ำก่อนนะครับแล้วก็ หยิบแบะแซใส่ลงไปนะครับแบะแซนี้ก็คือช่วยทำให้ส่วนผสมเนี่ยงวดเร็วขึ้นเหนียวขึ้นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับใหม่ขอเวลากวนส่วนผสมให้งวดก่อนนะครับและเดี๋ยวเราไปพบขั้นตอนต่อไปการนำข้าวตอกตั้งครับ ครับสำหรับข้าวตอกตั้งนะครับที่เรากวนได้นะครับจะมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับคือว่าสามารถกลิ้งได้ทั่วกระทะนะครับเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราไปปั้นข้าวตอกตั้งกันเลยครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับคือการปั้นตัวข้าวตอกตั้งนะครับซึ่งหลังจากที่เราได้ส่วนผสมที่เหนียวแล้วนะครับให้เรานะครับใช้ช้อนนะครับตักขึ้นมาคลุกนะครับกับ ตัวข้าวตอกที่บดละเอียดไว้แล้วนะครับสำหรับข้าวตอกข้าวตอกนะครับเนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายของชำตามตลาดทั่วไปครับเดี๋ยวนี้มีขายเกือบไปหมดนะเกือบหมดนะครับมีทั้งหลายขนาดถุงใหญ่ถุงเล็กนะครับ นี่เดี๋ยวใหม่ขอเวลาไปปั้นตัวข้าวตอกตั้งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยพบกับการจัดเสิร์ฟครับ ครับสำหรับนี่คือหน้าตาของข้าวตอกตั้งนะครับที่ใหม่ได้จัดเสิร์ฟไว้ในจานนะครับสำหรับถ้าเราอยากทำให้ข้าวตอกตั้งเนี่ยมีกลิ่นที่หอมน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราสามารถอบข้าวตอกตั้งกับดอกมะลิสดก็ได้นะครับทิ้งไว้ข้ามคืนหรืออบกับควันเทียนก็ได้นะครับสำหรับอัตราส่วนผสมนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ food travel dot ที วี ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี สวัสดีครับ